คันนี้มาเสริมความดุดันด้วยกันชนหน้านะครับ แล้วก็เป็นรถเตรียมพร้อมที่จะออกทริปเลยก็ ใส่ winch นะครับ ซึ่งเป็น winch ของ TGM แล้วก็พร้อมด้วยสปอตไลท์ 7 นิ้วของ TGM นะฮะให้แสงสว่างเหลือเฟือนะครับ ชุดช่วงล่างโช้คอัพเป็น full set ของ ARB Nitro Charger Sport นะครับเพื่อสร้าง feeling ในการขับขี่ที่นั่งแล้วนิ่ง เพราะว่าเดิมๆรถรุ่นนี้จะค่อนข้างย้วยแล้วก็โคลงนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเฮียป้อจันทบุรี Thaiyangyont อีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรถที่เป็นรถในฝันของผู้ใช้รถยนต์หลาย ๆ ท่านนะฮะในเมืองไทยก็คือ Jeep Sahara นะครับ ลูกค้าท่านนี้ใช้ Jeep Sahara เนี่ย2 คัน คันนี้พอดีเพิ่งซื้อมาแล้วก็ต้องการที่จะแต่งเป็นฝาแฝดเลย ก็คือมาลงตัวกันชนหน้า ARB นะครับชุดช่วงล่างโช้คอัพเป็น full set ของ ARB Nitro Charger Sport นะครับเพื่อสร้าง feeling ในการขับขี่ที่นั่งแล้วนิ่ง เพราะว่าเดิมๆรถรุ่นนี้จะค่อนข้างย้วยแล้วก็โคลงนะครับ คันนี้มาเสริมความดุดันด้วยกันชนหน้านะครับ แล้วก็เป็นรถเตรียมพร้อมที่จะออกทริปเลยก็ ใส่ winch นะครับ ซึ่งเป็น winch ของ TGM แล้วก็พร้อมด้วยสปอตไลท์ 7 นิ้วของ TGM นะฮะให้แสงสว่างเหลือเฟือนะครับ ไปลอง test drive คันนี้ feeling ค่อนข้างดีขึ้นจาก standard เดิมๆ เยอะมากนะครับ โดยที่ลงทุนกับชุดช่วงล่างเพียงไม่กี่หมื่นบาท และปัจจุบันนี้เนี่ยตัว Jeep Sahara ในจังหวัดจันทบุรีเนี่ยเริ่มมีกลุ่มลูกค้าใช้หลายคันแล้วลูกค้าที่มาใช้บริการที่ไทยยนต์ก็รถรุ่นนี้ก็ประมาณเกือบ 20 คัน หลายๆคันเลยก็มาเซ็ตชุดอัพช่วงล่างผมก็จะใส่เป็นชุดโอแมนีมูให้นะครับแล้วก็ชุดกันชนก็เป็น ARB เป็น step มาตรฐานที่ผมใส่ให้กับรถรุ่นนี้เลย ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่อยากจะรีวิวให้ท่านผู้ใช้รถยนต์ในจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดใกล้เคียงได้รับชมกัน นะครับท่านใดมีรถรุ่นนี้อยากจะตกแต่งสอบถามเข้ามานะครับถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับเฮียป้อจันทบุรีไทยยางยนต์แล้วโอกาสหน้ามีรถใหม่ๆสวยๆมาจะมารีวิวให้ท่านได้รับชมอีกขอบคุณมากครับสวัสดีครับ